เอ้ย แกะไม่ได้เป็นกระดุมแบบนี้เหรอ โอ้ใส่งี้แหละ อากาศหนาวฝนตก ที่เชียงกง จะเชื่อนะ จะเชื่อที่เจียงกง โอ้ยเมื่อเช้าจีบผู้บ่าว โอ้ย ผู้บ่าวซำใหญ่ <laughs> ผู้บ่าวซำใหญ่ เซอร์ไพรส์ดื่นเห็นไหม พอเอาคอมมามันก็วิ่งเข้าใส่คอมอย่างเดียวเลยไพ่ มาเปิดพัดลมให้ยายด้วย แล้วก็เอาไอ้ช้อนมาให้ด้วย ไปก่อนนะครับ โอเคครับ กินข้าวด้วยนะ จะเที่ยงแล้วเด้อ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เหมือนกันเลยไหม เจ็บเหมือนกันเลยอ่ะ
เจ็บอะไรอ่ะ
ดูแลตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพด้วย ยายก็ต้องดูแลสุขภาพ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย หนัง เอาไปเอาอะไรมากินมานั่งกินด้วยกัน
ไม่เป็นไรยังไม่ได้กิน
ไม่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 มากินเลย ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องงั้นก็ไม่ต้องเล่น ก็ไพ่ห่วงเล่นน่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก กินเสร็จแล้วจะไปเล่นก็ไปเล่น ลูกชิ้นจะเพิ่งกินเดี๋ยวยายกินก่อน ลูกชิ้นกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
ไปเอามากิน เนี่ย ช้อนน่ะ กระดาษอะไรใครวะเนี่ย ไปก่อนนะ โอเคครับ ช็อกโกแลตหมดยัง
หมดแล้ว
หมดเร็วแต่ว่าแบ่งนะเนี่ย ถ้าไม่กินไม่หมดก็แบ่ง ตักทีละน้อยหมดแล้วค่อยเอาใหม่ เดี๋ยวกินไม่หมด เสียดาย อืม อืม กินผัดผักด้วย
พอพอแล้วครับพอแล้วครับ
ตับไก่ อืม เจ็บขาว่ะ ถ้ากระดูกแตกนะเมื่อกี้ ลงแบบเนี่ย ลงแบบเอาหน้าคว่ำมันอย่างนี้ไง เพราะว่ามันกระโดดลงอย่างนั้น มันไม่ได้กระโดดข้าง มันกระโดดเหมือนกระโดดน้ำอ่ะ อืม
อืม อะไรครับ
จับเลยงานใช้ช้อนอย่าเทมันเปื้อน
ถ้าใช้ช้อนมาแบบว่าเล่นน้อยไงเราจะใช้เวลานาน
ไม่เทมัน มันจะไหลออกข้างๆ เปิดเลย เอาลืมมายามากินแล้ว
เออ
อันนี้เป็นรูปใคร อันนี้เป็นใคร
ไม่รู้ครับ
เป็นยายเหรอ
ลองดูสติ๊กเกอร์สิ
ยาย ถ้าปรุงรสแบบบ้านๆร้าน ร้านที่ไพ่ไปซื้อตอนกลางคืนมันนั่นน่ะ ทำเป็นแดงๆไงไม่รู้ อันนี้เขาไม่ได้ใส่สีใส่อะไร ยายไม่ชอบใส่สี
ดูนกหลบฝนสิ นกหลบฝน
นกมันก็เหมือนคนละพายฝนตกมันก็ต้องหลบ